จากชีวิตคนไม่มีใครคนหนึ่ง ได้รู้ได้ซึ้งได้เข้าใจในความรัก เมื่อเธอได้เดินเข้ามา
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวที่พักบนดอยช้างจังหวัดเชียงรายกันนะคะ ที่นี่ก็คือเป็นโฮมสเตย์ของชาวบ้านค่ะ ซึ่งมีวิว 360 องศาเลยนะคะ และก็ราคาถูกมากๆเลยค่ะ หลักพันนิดๆเองนะคะ
แค่มีเธอเท่านั้น วันเวลาจาก
ด้านหน้าก็จะเป็นวิวภูเขาสวยงามมากเลยค่ะ อากาศเย็นสบายเลย
เปลี่ยนโลกนี้ไปทั้ง
และไฮไลท์ของเรานะคะก็คือห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำเรามีหน้าต่าง ซึ่งเปิดดูวิว 360 องศาได้เลยค่ะ
รักเราจะไม่มีวันตาย ไม่ว่านานเท่าไร หัวใจจะผูกกันไว้